สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องโมมอลเล่คลิปนี้ก็มาดูโมเมนต์มิตรภาพระหว่างสาวไทยกับนักตบทีมชาติของอินโดนีเซียกันครับ ท่านนี้เลยเธอก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทของบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นั่นเอง ล่าสุดเธอก็ได้มีการถ่ายภาพหน้าจอทีวีที่กำลังเชียร์บีมของเราอยู่ พร้อมกับมีแคปชั่นส่งข้อความถึงบีมครับ โดยเธอได้มีการบอกว่า เห็นเด็กคนนี้เล่นอยู่ก็หมายถึงบีมนั่นเอง ตื่นมาเชียร์ตั้งแต่ตี 3เลย ซึ่งตอนเช้าเธอก็บอกว่ารู้สึกง่วงก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยนอนเช้า ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆครับ มิตรภาพระหว่างเพื่อนรักสาวไทยอินโดนีเซีย ไม่เป็นไรครับ นักตบลูกยางสาวไทยของเราแม้ว่าในช่วงนัดแรกที่ผ่านมาจะพ่ายไป เรามารอเชียร์สาวไทยของเรากันต่อ ในการพบกับสหรัฐอเมริกาถือว่าไม่ง่ายเหมือนกันครับ เที่ยงคืนนี้มารอชมรอเชียร์ไปด้วยกันครับ